สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่เนี่ยเขาเรียกว่าตลาดสดเราเคยมากันแล้วครั้งสองครั้ง ที่เนี่ยมาแล้วเนี่ยของสดตลาดสดก็มีของสดให้กิน
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นของสดที่สดอร่อยด้วย
ใช่สดแล้วก็ทำให้ได้เลย
อ่า
ทำให้กินได้เลย
ใช่ใช่แล้วก็มีที่ให้เรานั่งทานนะ
อา ตลาดจะแบ่งเป็น2โซนนะ โซนหนึ่งจะเป็นโซนที่เป็นอาหารสดนะ
อืม
มีทั้งผัก
ใช่
มีทั้งหมูทั้งไก่ อาหารทะเลนี่คือเยอะมากนะ
โอ้ใช่ใช่
แล้วก็สดเลย แล้วก็สามารถทำให้เรากินได้ตรงนั้นเลยโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนเหมือน
ใช่
food court อย่างเงี้ย ก็คือจะมี
ใช่ซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี้
จะอยู่ด้านหลังเราก็คือจะเป็นอาหารที่ปรุงแล้วก็ทานได้เลยซื้อกลับบ้านได้
ใช่ ใช่
ร้านดังๆเยอะนะแล้วก็ตอนเนี้ยเราจะไปที่ตลาดสดก่อน
ใช่ ที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับตามเราสองคนไปดูแล้วกัน
ความคิดเห็นใดๆในคลิปนี้เป็นเพียงความรู้สึกของเราสองคนหากมีข้อสงสัยใดๆกรุณาไปสัมผัสด้วยตนเองนะจ๊ะ ตลาดสดธนบุรีหรือว่าธนบุรีมาร์เก็ตเพลสนะครับก็เป็นตลาดที่อยู่ริมถนนบรมราชชนนีฝั่งขาเข้ากทมเลยจากพุทธมณฑลสาย2มานิดเดียว เป็นตลาดใหญ่น่าเดินของกินน่าโดนบอกเลยตามมาดูกันนะครับ
ทางเข้า ก็มีวัดอุณหภูมิ มีเจลล้างมือนะครับ แซลมอนนะครับเราสองคนแนะนำร้านนี้นี่นะ
ถ้าเป็นแซลมอนนะแนะนำเลยต้องเป็นร้านนี้นะเพราะว่าเคยซื้อแล้วหลายรอบแล้วร้านนี้เพราะว่า
ใช่ใช่
ร้านนี้คือดีเลยแล้วก็สดแน่นอนอันเนี้ยแน่นอนแล้วก็น้ำจิ้มซีฟูดก็ดีมากนะเด็ดเลย
ใช่ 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 เด็ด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 ไปกว่านั้นก็คือวาซาบิโคตรเผ็ด
เออใช่ๆเผ็ดมาก
แต่ อร่อยอร่อยบอกเลยนะครับว่าอร่อยอร่อยเพราะว่า
ใช่ๆอร่อย เดี๋ยววันนี้เราซื้อ
เป็นทอดมันปลานะครับ
ใช่
เจ้าของร้านชื่อคุณหญิงนี่วันนี้อยู่ด้วย มาคุยกับคุณหญิงกันหน่อยสวัสดีครับคุณหญิงวันนี้พามาอินนะครับเราก็พากันมาที่ตลาดสดธนบุรี
ธนบุรีมาร์เก็ตเพลสค่ะ
Market place คุณหญิงเป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้านเองค่ะ
ปลาแซลมอนมาจากไหน
มาจากนอร์เวย์ค่ะปลาแซลมอนนั่งเครื่องบินเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โฮ
มันสดเกินไปไหม
ใช่ค่ะ
คือสดจริงๆเพราะว่าเคยกินแล้วก็รับรองว่าดีจริงนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ที่เนี่ยซื้อแล้วก็พี่ทานได้เลยใช่ไหม
ทานได้เลยค่ะ
ก็คือสไลด์ให้พี่ได้
อ่า
สไลด์ได้เลยค่ะกลับบ้านก็ใส่น้ำแข็งให้
เลย ทานได้เลย อาใช่ๆแล้วแซลมอนเนี่ยมีแบบที่สไลด์แล้วก็กินเลยกับ
อ่านะครับ
ค่ะ
ที่เอาไปทำสเต็กก็ได
ได้ค่ะหัดให้ค่ะบริการให้ทุกอย่าง
อ๋อหนูหั่น
อ่
ค่ะ
โอเคค่ะ
านะครับ โอ้โห
โอ้ย ตัวอย่างนี้เลยอ่ะ
ของแท้ครับสดจริงๆเอาเลยเอาเลย
พี่มดหัดให้หน่อย
ป๊า ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าอยากได้แบบไหนบอกน้องก็ได้เลยนะว่าอยากได้มันมากอยากได้มันน้อยมันจะมีช่วงกลางตัวด้วยเนื้อจะนุ่มเมื่อกี้นี้เขาแนะนำว่าน้องเขาแนะนำว่าเอาแบบเนื้อนุ่มก็เป็นช่วงของกลางตัวบอกเขาได้เลยให้เขาแนะนำได้เลยนะ สวยจัง
ทำไมต้องใช้กระดาษทิชชู่ซับตลอดเนี่ยน้องหญิง
เพราะน้ำมันมันออกมาพี่
อ๋อ
เลยต้องเอากระดาษทิชชู่ซับตลอดเพราะว่าน้ำมัน
เขาเรียกท้องใช่ไหมเขาเรียกท้องแซลมอนใช่ไหมคะ อันเนี้ยนะเอาไปทอดนะเนี่ยเอาไปทอดนะอร่อยมากเลยแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะอันเนี้ยแบบทอดกรอบอร่อยมากจะมันๆนิ่มๆเนี่ยอันเนี้ยแนะนำเหมือนกันนะ เดี๋ยวสะดวกเร็วเลย
แล้วเราก็ได้ปลามาแล้วโชว์หน่อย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 
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกินกันตรงนู้น
นะครับก็
อีกอันหนึ่งอยากจะไปดูกุ้ง
เดี๋ยวไปดูกุ้งเนาะไปดูกุ้งเผาร้านไหนน่ากินเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ค่ะไปถามเขา
โอเคแซลมอนร้านนี้นะครับร้านเจ๊หญิงซีฟู้ดนะแนะนำนะโอเค
ค่ะ
คุณหญิงมาส่งด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะฝากแวะฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝาก channel ด้วย ค่ะโอเค นี่นะครับ
จะดู
นี่ทุกคน
ได้นะคะ
นี่โอ้โหกุ้งนะกุ้งสดๆเลยนะ
ไหนหนูหยิบให้พี่ดูให้พี่ได้ไหมหยิบ
นี่เจ้าของ
โชว์ได้ไหมเจ้าของร้านใช่ไหม
ร้าน
โอ้ยพี่เป็นไก่
ค่ะ
อ๋อตัวอย่างนี้กำลัง
ไซส์นู้นจะเป็นตัวใหญ่กว่าค่ะ เบอร์นู้นจะเป็นไซส์จัมโบ้เลยค่ะที่ในตู้กระจกใช่ค่ะราคาไม่แพงพี่
อันนู้นเหรอคะ
อันนี้จะเป็นแม่น้ำค่ะพี่ใช่ค่ะแม่น้ำแท้อันนี้เป็นจัมโบ้
โอ้
อันนี้จะเป็นหอยเชลล์
โห
ญี่ปุ่นแท้ค่ะ
อันนี้กี่ตัวโล
อันนี้อยู่ประมาณ3ตัวค่ะ 3ตัวโลฝ่า
สามตัว สามตัวโลกว่า
ใช่ค่ะตัวละ4 ขีดฝ่าค่ะ
ตัวละ 4 ขีดกว่าให้หยิบ ค่ะ ให้หยิบโชว์ให้หยิบดูได้ไหม
ใช่
อันเนี้ยเนี่ยดูดิดูตัวดิ
มันจะประมาณ
โอ้โหนี่ดู
โอ้โห
โอ้ อย่างนี้เลย
โอ้ยาวกว่าแขนอีกอ่ะ
โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้
โอ้โห
อันนี้จะเป็นกิโลละ1,200ค่ะ
กิโลละ1,200
แล้วตัวนี้จะเป็นหอยเชลล์ค่ะพี่จัมโบ้มากย่างชีสย่างเนยได้ค่ะ
แล้วก็ หอยเชลล์
เอาหอยเชลล์ไหมหอยเชลล์ด้วยไหม
ก็ลองอันนี้ค่ะอันนั้นหอยเชลล์หนูขายยังไงคะ
หอยเชลล์ตัวนี้จะขายแค่โลละ400 บาทค่ะ
โลละ 400 บาท
ใช่ตัวหนึ่งตกอยู่ประมาณ70กว่าบาทเองค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ลองชั่งดูตัวเนี้ยอยู่ประมาณ70 กว่าบาทไม่เกิน80
โอเค แพงมาก
บาทค่ะ
โอเค
เออเอานี่สองตัวก่อนหนึ่ง
อันนี้สองตัวนะแล้วก็
ค่ะ
เลือกช็อปเลย
กุ้ งนี่เรา
เอาเป็น
แล้ว
จะเอา
ย่างชีสเนาะ
ย่างแบบไหน
ชอบทานชีสไหมมีเนยกับชีสจ้ะ
มีย่างอะไรบ้างมีย่าง เอาเนยอันหนึ่งชีสอันหนึ่ง
ได้
อันนี้
จะได้กินหลายแบบ
เนยกับชีสเนี่ยย่างเนี่ย ต้องเพิ่มเงินไหม
จริงๆแล้วทางถ้าเกิดเป็นตัวชีสเราจะบวกเพิ่มตัวละ5 บาทเท่านั้นเองค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเนยเราจะย่างให้ฟรีเลย
จ้ะจ้ะก็คือเป็นชีส 5 บาท โอเคงั้นเป็นชีสอันหนึ่งเนยอัน
ชีสหนึ่งเนยหนึ่ง
เนยโอเค
หนึ่งจ้ะแล้วก็กุ้ง
แม่น้ำเลยไซส์นี้จะอยู่ประมาณ10-12 ตัวไม่หลุดไปจากนี้แน่นอน
12ตัว
ใช่เนื้อก็กำลังทานอะค่ะพี่เนื้อไม่แข็ง
เหรอเออเดี๋ยวนี้ก็ดูดีนะ ที่นี่นะพอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถให้เขาเผาได้เลยเผาฟรีนะไม่เขาไม่คิดค่าเผานะ
อ่า
เผาเสร็จปุ๊บสดๆเลยแล้วเราก็ไปนั่งกินได้เลยเผาหมดเลยเดี๋ยวกินตรงนี้เลย
มีลดราคาให้ด้วยไหมคะใจดีมาก
พี่แต่อันนี้
ก็มีเอวแล้วมีน้ำจิ้มด้วยหรือเปล่ามี
มี น้ำจิ้มของหนูจะเป็นแบรนด์นี้นะคะพี่ของหนูจะเป็นแบรนด์มาดามเชงนะคะ
อ๋อเป็นแบรนด์เลย
ใช่
นี่ ร้านนี้นะน้ำจิ้มมี
เป็นมะนาวแท้แน่นอนพี่
อันนี้เป็นน้ำจิ้มของทางร้านเขาทำเองเลยนะ โอ้ยน่ากินนะ
คน บอกได้เลยว่าตลาดแห่งนี้อาหารทะเลสดๆน่ากินมากนะครับแล้วก็อลังการงานซีฟู้ดเลยทีเดียวนะครับร้านนี้ที่เราอุดหนุนกันอยู่นี่ร้านชื่อร้าน
ใช่ ใช่
มาดามเชง
มาดามเชงมาดามเชงซีฟู้ด
มาดามเชงซีฟู้ดบาย
เฮ้ยเขา
ซ้อใหม่
ไปซ้อใหม่ไป
<laughs> ก็มี
ซ้อใหม่เดียว
นี่ซ้อใหม่ซ้อใหม่
นี่จะบอกว่าน้องเขาแนะนำดีมากแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะแนะนำดีมากอ่ะแล้วก็บอกด้วยว่าเอาไปทำอะไรได้อะไรได้บ้าง
อ่า นะครับ
เออ
วันนี้เราก็เลยโดนหอยเชลล์ตัวเบ้อเร่อเลยนะหอยเชลล์ตัวใหญ่มาก
กุ้งใหญ่แล้วก็กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่นะตัวก็ใหญ่กว่ามืออีกนะแล้วก็
นะ อืม
กุ้ง นี่กุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำเหมือนกันแต่ว่าเป็นไซส์จัมโบ้
ใช่ ไซส์เล็กหน่อยไซส์จัมโบ้
ไซส์จัมโบ้ของ
อยู่ที่ประมาณ7 โล7 ตัวโล8 ตัวโลโดยประมาณ
เขาบอกว่า10ไม่ใช่เหรอ
10 ตัวไม่ต่ำ
ประมาณนั้นแหละ
นะครับ ก็ระหว่างนี้เราก็รอ ต้องรับบัตรคิว เพราะว่าถ้าเราซื้อสดแล้วเราให้เขาย่างให้เลยเนี่ย ที่จะทานเลยเนี่ย
เขาก็จะย่างเป็นคิวๆไป
เป็นคิวๆไปเขาก็จะให้บัตรคิวเราหลังจากที่เราเลือกซื้อแล้วนะครับแล้วก็เมื่อย่างเสร็จเราค่อยมารับ
อา ใช่ค่ะ
ไปทานนะครับ
ใช่ใช่
ก็บอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยแนะนำเช่นเดียวกันเพราะว่า
แนะนำดี
ให้คำแนะนำดีมาก
ใช่ให้คำแนะนำดี กุ้งแบบไหนอะไรยังไงเขาบอกหมดอา
ใช่ใช่ ร้านมาดามเชงซีฟู้ด
ค่ะ
บายซ้อใหม่
ถ้าบายซ้อใหม่เนี่ยเขาจะเน้นไปพวกประเภทกุ้ง
อืม
นะกุ้งเป็นหลักนะกุ้งหอยเป็นหลักนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อืมอืม อยู่ติดกัน
ก็เป็นร้านมาดามเชงซีฟู้ดเหมือนกันแต่ว่า
ใช่
by วรา
วลาตรงนี้ก็
ร้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกปลา
ปลา
ปลาแล้วก็ปู
ปลาสดๆซึ่งเจ้าของร้านก็น่ารักนะครับ
ปลาสดปูสด
ก็ให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
อาๆปลา
ปลา
เนื้อปลาเนื้อป
นะครับมีปูลาอะไรบ้างมีเนื้อปู
ใช่ค่ะเนื้อปูก็มาจากปูอะไรบ้างปูม้าปูลายเสือปูอะไรเนี้ยเขาบอกหมดเลยแล้วเราอยากได้แบบไหนก็บอกเขา
อ่า ใช่ใช่นี่ นี่นี่นี่ร้านอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมลูกค้าก็ไม่น้อยเหมือนกัน
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังแล้วก็ปลาก็เพียบเลย
ใช่
นะปลาตัวเริ่มเลย
ตอนนี้คนซาแล้วเพราะว่าคนซื้อเสร็จแล้วนี่รอย่างแล้วรอย่าง
อ่า ใช่ใช่
รอย่างนี่เราก็รอ เหมือนกัน
<laughs>
ไปกินกัน
ทุกคน ได้ของมาแล้ว นี่คือปลาแซลมอน โอ้โหแบบเนี่ยน่าทานมากเลยอ่ะผักสด คุณเอ๋ยคุณครับ ดูครับ ดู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 ชิมเลย
กินเลย
นะครับนี่
ไม่ใหญ่มาก
ร้านเจ๊หญิงซีฟู้ดนะครับ ตลาดสดธนบุรีนี่แนะนำเลยร้านนี้ มีน้ำจิ้ม มีโชยุแล้วก็มีวาซาบิ บอกวาซาบิจืด
อร่อยมาก เด็ดเลยอะ
วาซาบิจืดมากจืดจริง
อืม
ปลาสดมาก น่าทานมาก
คือดีคือดีเลยอืม
ดีมากๆน่าทานมากนี่นะครับแซลมอน
เลยอะดูเนื้อแบบดูสีดิ
คือใช่ทั้งสีทั้งลายทั้งแบบ
แล้วน้องเขาเลือกให้อะเขาเลือกเอาแบบแต่ถ้าคนชอบมันมากเขาก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่มันมันมากนะแต่อันนี้เป็นช่วงกลางตัวเขาบอกช่วงกลางตัวเนี่ยเป็นช่วงที่เนื้อค่อนข้างนิ่มและอร่อยแล้วไม่ได้มันพอดีพอดี
โอ้แบบ ใช่ อืม อืม
แต่ถ้าชอบมันมากนะต้องเลือกอีกส่วนหนึ่งซึ่งเขา
แซลมอนผ่านไปเจอหอยนี่ตัวใหญ่มาก กินนะ
เต็มปาก
อือหือ อืม ผมว่านะ ย่างธรรมดา แล้วจิ้มซีฟู้ดนะ ก็อร่อย
อืมอืมลืมชิมซีฟู้ดไปเลยอ่ะ
เอาลองดูเขาบอกน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้เนี่ย ใช้มะนาวสด
อืมอร่อย
เหรอ
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากอ่ะ
เรากุ้งจิ้มได้ไหม
ได้ได้
อืม อืม
อืม อร่อยเลย
ต่อมากุ้ง นี่กุ้งแม่น้ำ
ใช่
เขาบอกว่าไซส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11-12 ตัวโลหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
นะครับถ้าการไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยก็นี่เลยนี่
3-4 ตัว โล
big size ครับ 3-4 ตัว 1 กิโลโอ้นี่ โอ้โห คุณอ้วยยังไต <laughs> ฉ่ำเยอะมาด้วยมันกุ้งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่
อืม
เนื้อกุ้งสด เด้งมากแล้วระหว่างที่มากินกุ้งใหญ่ป๋าตามไปกุ้งนี้เลยแล้วกัน
เออเอาเลยเอาเลยไป
นี่ทุกคนแบบนี้เลยนะครับ เอามันไหมโอ้โหมันที่หัว มัน ต้องดูดใช่ไหม
อืมใช่อืม กุ้ง กุ้งตายไปเลยดีกว่า
อร่อยมากทุกคน
กุ้งตายไปเลยกุ้งใหญ่นี่ตายเลยดีกว่าตายตายตาย
<laughs> เพราะเราได้กินแบบของที่มันสดจริงๆอ่ะ สดแล้วก็
อืม
อร่อยอ่ะเนื้อเด้งๆเลยอ่ะ นี่ เอาลงไปอาบน้ำก่อน
อันนี้หมึก
ใส่ปาก
เป็นไงอะ
เนื้อเด้งมาก
จริง เด้งมากเลยใช่ไหม
ผมรู้แล้ว คนที่มาตลาดเนี้ย
อืม
ทำไมถึงนั่งกินเลย ทำไมซื้อแล้วเผาแล้วกินเลย มันได้ความสด
อืมอร่อยอ่ะ
จริงๆ จากร้านเผาเสร็จแล้วกินเลยผมบอกเลยว่า เป็นอีกอารมณ์เป็นอีกรสชาตินึงเลยซึ่งแบบอร่อยมาก
อืม อร่อยมากฝั่งนู้นด้วย
ใช่ ดูดิดูมันที่หัวเนี่ย โดนอ่ะบอกเลย
อืม
ครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราสองคนจะมุมมามให้ทุกคนเห็นมากไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมุมมามกันแบบลับๆก่อนกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปถึงอาคารโน้นโอเคนะ
เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น
ขออนุญาตมุมมามก่อน
จ้า
ร้านปิ้งย่าง นี่ไก่ปิ้งก็มีนี่ นี่ทุกคนไก่ปิ้งนี่ไก่ปิ้งเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ว่า กุ้งเขายังเผาหอยก็ปิ้งทำไมพวกของสดหมูกับไก่เขาไม่ปิ้งกันบ้างเอ้ยเจอแล้วนี่ไง ทุกคนร้านนี้ <laughs> มีที่นี่ก็มีทุกคน ร้านนี้นะร้านนี้นะ อะไรนะร้านอะไรนะ ไก่ย่างน้ำโมนะครับโอเคไปเดินดูกันต่อ ชิ้น ร้านลูกชิ้น ยืนกินนั่งกินไม่ได้หรอ ไม้เท่าไหร่
ไม้ละ10 บาท
<laughs> ก็อันนี้น่าทานมากเลยแนะนำ นะเป็นลูกชิ้น
ไปลองก่อน
นะเป็นลูกชิ้นเนี่ยแล้วก็มีหลากหลายไส้กรอกก็มีนะครับ นี่นะร้านลูกชิ้นยืนกินนะครับบายทิติรัตน์ มาทั้งทีมาให้คุ้มครับ ฝั่งนี้อาคารนี้เป็นที่ขายอาหารเป็นฟาสต์ฟู้ด
เป็น
เป็นจานด่วน
ฟู้ดคอร์ทมีหลายอย่าง
เป็นฟู้ดคอร์ทมีหลายร้านเลยทีเดียวนะครับ
มีหลายร้านเลยเออ
ซื้อกลับบ้านได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านด้วยอิ่มมา
ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้กุ้งมันอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวซื้อกลับไปกินเย็นที่บ้านก็แล้วกัน
<laughs> กุ้ง ตัวนี้กุ้งแม่น้ำกับแซลมอนอยู่ตรงนี้แล้วนะโอเคนะอ้าวทุกคนตามไปดูครับไป
โอเค ชื่อร้านพริกกะเกลือ
อันนี้คือร้าน
ชื่อร้านพริกกะเกลือเล็งเอาไว้อยากลองกินดูไม่รู้อร่อยหรือเปล่ามันเป็นข้าวไข่ข้นแล้วก็ แบบผัดพริกเกลือแล้วก็ราดลงไปอ่ะเอออันนี้อยากกินอ่ะเดี๋ยวลองกินอันนี้ดู
พริกกะเกลือลองดู
ได้แล้ว กินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปซื้ออีกร้านหนึ่งก่อน
ข้างใน ใช่ใช่ ครับอ๋อ วันก่อนมาซื้อไปกินทิ้งแล้วเนี่ยเมนูนี้สุดยอด
อร่อยอันนี้อร่อย
บอกเลยว่าอร่อยมาก
วันนี้เมนูนี้อร่อยมากนะวันนี้มาซ้ำอันนี้คือมาซ้ำอีกทีหนึ่งคืออร่อยมาก คือข้าวผัดหอมหอมกลิ่นแบบกระทะมาก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เนาะ
ข้าวผัดเราลงภัตตาคารมากนี่เมนูนี้เลย เป็นเมนูเซต
ขอเป็นเมนูเซตอันนี้ค่ะเป็นเซตข้าวผัดปูต้มยำกุ้งค่ะขอผัดกลับบ้านค่ะ รส
ส่งด้วยหน่อย
กลับบ้าน
รจนา
ใช่กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณ
ร้านนี้นะเคยกินน้ำบ๊วยโซดานะแบบคืออร่อยมากเลยอ่ะ
อ่า ต้องดูร้านนี้
ต้องร้านนี้นะ
โอเค
ค่ะ
อ่า อันนี้คือ
ขอบ๊วยโซดาค่ะหวานน้อยค่ะ
หน้าตาของ
พี่เจ้าของร้านแม่สวัสดีค่ะ
พี่รจนา อันนี้คือเงาะป่านะครับอันนี้ ไม่ใช่นะไม่ใช่
รจนากาแฟโบราณค่ะ
<chuckles> อ่า
นี่ยังไม่เคยลองเมนูอื่นเลยนะมาทุกครั้งก็คือต้องบ๊วยโซดาร้านเนี้ยอร่อยเลยอ่ะ
มา ครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
<laughs> เฮ้ยสโลแกนดีว่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบ
ไม่มีสูตรค่ะพี่ อร่อยไม่ซ้ำทุกวันไม่ซ้ำแต่อร่อย
เออ
โอ้ย
<laughs>
พี่
โอเค
ขอบคุณนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
มโอเคฝากร้านนะฝากร้านมา
ขอบคุณนะคะฝากร้านหน่อยนะคะรจนากาแฟโบราณค่ะ ตลาดธนบุรีค่ะ ถนนพระบรมค่ะ
โอเค ได้หมดเลยนะครับ
น่ากินนะ
เมนูอยู่ข้างบนนะครับเมนู
ใช่ค่ะ พอสั่งเสร็จแล้วเราไปรอรับ
นี่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
นี่ดูนะน้ำแข็งยังอยู่เลยอ่ะ
ถ้าบ้านอยู่เชียงใหม่ มันมีเครื่อง
เมนูเนี้ยเขาเรียกว่าข้าวไข่ข้น
อืม
ข้าวไข่ข้น ทะเลผัดพริกเกลือ
<chuckles> ชื่อโคตรยาวเลย
ข้าวไข่ข้นทะเลผัดพริกเกลือ
เออ
จากร้านพริกกับเกลือ
พริกกะเกลือพริกกะเกลือ
พริกกับเกลือ เราก็เลยลองสั่งมาดูนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ
ได้ หน้าตาเป็นไง อืม
นี่นะคือน่ากินมากนะวันนี้ต้องกินให้ได้แล้วก็มีน้ำจิ้มทะเลมาให้ด้วย
เออเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้
และทุกครั้งที่มาเนี่ยเครื่องดื่มที่ไม่เคยพลาดสั่งเลยอันนี้ก็คือ
เครื่องดื่มที่ไม่เคยพลาดเลย
บ๊วย โซดา นะครับร้านเจ๊รจนา
ใช
นะครั่บซึ่งมีสามีเป็นเงาะป่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เมื่อกี้ไปเล่นกับเขาที
สนุกสนุกนะครับคือแม่ค้าที่นี่นะครับ
น่ารักเป็นกันเอง
น่ารักอัธยาศัยดีนะทุกร้านเลยนะครับทุกร้านเลยตลาดนี้โอเคเลยนะครับน่าแนะนำเลยว่าถ้าในช่วงวันหยุดหรือว่าตอนเย็นๆก็ได้นะมาเดินแล้วก็มาฝากท้องในมื้อเย็นได้เลย
ใช่ ได้เลยได้เลยอาหาร ดี
อืม
น้ำดื่มมีหลากหลาย
ใช่
ขนมหวานนี่เยอะ
ใช่ๆอิ่มอร่อยครบโอเคอะเดี๋ยวชิมอันนี่ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง กินเลย
ออกหวานหวาน ออกหวานหวานอ่ะ
หวานเพราะน้ำจิ้มเปล่า
อืม ไม่ใช่ตัวกระเทียมอ่ะออกหวานหวาน
หวาน
นี่ต้องเอาเป็นกุ้ง ใส่พริกนิดนึงเพราะว่าพริกเกลือมันต้องให้ครบทุกอย่าง ใส่กระเทียมนิดนึง ไปนะ อืม กุ้งโอเค ปลาหมึกก็ให้มาเยอะอยู่ กินไปแล้วด้วยเมื่อกี้
อร่อยใช่ไหม
อร่อยนะป๊าอร่อย
ตกลงอินใช่ไหม
อินอิน
จริงจริงๆนะ
อินจริง
จริงๆผมอิ่มมากเลยนะ ทำได้ไหม นะขอคำหนึ่งนะ
ๆรู้สึก
นะกินเพียวๆข้าวที่มันเป็นแบบพริกกะเกลือก่อนพริกกะเกลือเลยนะ
เป็นไง
อืม มันได้กลิ่นของกระเทียมเจียว
ใช่ข้างบนมันเป็นกระเทียมหวานๆ
ใช่ไหม
อืม
เพราะโรยกระเทียมมาด้วยกระเทียมเจียว แล้วก็
ไม่ได้โรยค่ะเขาไปผัด
ผัดเหรอ
อืมเขาไม่ได้โรยเขาไปผัดใส่พริกใส่กระเทียม
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็มีสูตรอะไรของเขาไม่รู้อ่ะเขาตักตักใส่ใส่ไปน่าจะเป็นน้ำตาลเกลืออะไรอย่างเงี้ย
ผัดกับพริกกะเกลือกระเทียมแล้วก็มีพริกเลยว่างั้นเถอะข้าว
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็ไข่เนี่ยก็ เลยนะ
ก็ไข่ข้น
ไข่ข้นนะครับแล้วก็โปะลงบนข้าวก็บอกเลยว่าก็ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ก็แนะนำนะก็อร่อยดีเหมือนกันแนะนำนะครับ
แนะนำแนะนำเออกินได้เลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ
ที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ถ้าเกิดว่าในช่วงวันหยุดหรือว่าวันตอนเย็นๆนะกับครอบครัว กับมื้ออาหารมื้อเย็นนะเราก็มาสนุกสนานกับการเดินเดินเดินไปเดินมาช้อปปิ้ง
ใช่
นะแล้วก็ซื้ออาหารแล้วก็มานั่งทานที่นี่เลยนะครับ
มาทานกันค่ะ
ก็สะอาด นะครับเป็นตลาดที่สะอาดแล้วก็ บรรยากาศดีไม่ร้อนนะครับหลังคาสูงเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับกับครอบครัว มาใช้ช่วงเวลาของครอบครัวได้นะครับกับหนึ่งมื้อมื้อใดก็ได้มื้อเที่ยงมื้อเย็นแต่นี่ก็ปิดกี่โมงนะ
2 ทุ่มป่ะ
2 ทุ่มเนาะ
อืม
ในทุกๆวันก็2 ทุ่มนะก็จะปิดแล้วนะครับแล้ววันหยุดก็มาแล้วกันจะมามื้อเที่ยงมื้อเย็นก็ได้หรือมื้อบ่ายๆก็ได้นะครับสนุกสนานกับการเดินช้อปปิ้งแล้วก็อิ่มอร่อยกับ เมนูหลากหลายที่นี่นะครับพามาอินในวันนี้เนี่ยนะเราพากันมาที่ตลาดสดธนบุรีเนี่ยถามว่าเราสองคนนี้อินหรือไม่คำตอบพร้อมกันเลยครับ
จะพร้อมแล้วเราจะพร้อมไหม
เรา พร้อม
ค่ะ
1 2 3ที่นี่นั้นเรา
กิน
อินครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับแล้วก็ให้ดีที่สุดก็คือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็
ใช่ค่ะ เราก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ
ที่ไหนดี ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดหรือที่ไหนน่าสนใจอย่างเงี้ยแล้วก็คอมเมนต์มา ที่ใต้คลิปวิดีโอใน YouTube Channel เราก็ได้
คือไม่ อาจจะไม่ใช่เฉพาะของกินนะเป็นที่เที่ยวหรืออะไรเงี้ยได้หมดนะเพราะว่าเราไม่ได้เน้นว่าเฉพาะเรื่องกินอย่างเดียว
ได้หมด ได้หมดได้หมดสถานที่เที่ยว ที่พัก
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีร้านหลบมุมอยู่ตรงไหนที่แบบ
ใช่ ร้านลับร้านลับเขาเรียกร้านลับ
ร้านลับๆร้านลับๆที่มีรสชาติอร่อยๆนะครับแนะนำกันมานะครับเราก็จะ
เขาเรียกร้านลับ
เดินทางไปแล้วก็ไปรีวิวนะครับเอา ฝากกับทุกๆคนนะครับ ในคลิปหน้าจะไปอินที่ไหนกันนั้นต้องติดตามแล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้